วงการนี้มันน่ากลัวมากนะทุกคน ผมดอยมา2วันแล้ว สูญเงินไปเป็นพันนะ อันนี้ลงทุนไป 7,000 กว่าบาทนะ ตอนนี้ คือลงไปเยอะมาก ผมก็เลย พยายามจะขายให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะ ขาดทุนไปเป็นพันนะ แต่ยังขัดไม่ได้นะ ตอนนี้คือ คนปั่นราคานะทุกคน เนี่ยราคามันนิ่งมาแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยลูกโซ่เนี่ยผมจะเป็นบทเรียนที่ดีเลยนะ มันเป็นการที่ขาดทุนที่เยอะที่สุดแล้วผมก็ลงเยอะที่สุด นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันกำลังมีคนปั่นราคานะ มันไม่ได้ซื้อจริงนะทุกคน มันปั่นราคาเพื่อให้เกิดอาการเขียวทิพย์นะทุกคน พอมันเกิดนี่ดูช่องนี้นะ พอมันเกิดอาการเขียวทิพย์ใช่ไหม มันก็จะขึ้นนิดนึง แล้วก็ มันก็จะขายเองนั่นแหละ มันปั่นให้ราคาขึ้นแล้วมันก็ขายเองใช่ไหม ทุกคนสังเกตตรงนี้นะ นี่มันก็จะหายไปนะทุกคน ซึ่งราคามันอนุกรมไม่เท่ากันนะ เห็นไหม อ่ะ ดูนะทุกคน ดูนะ ซึ่งการซื้อจริงๆอ่ะ มันจะอยู่ตรง ฝั่งนี้นะ ผมจะกดให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็นการปั่นราคานะ ผมเห็นมา สักพักหนึ่งแล้ว นะ รอดูกันนะครับ สังเกตนะครับผม แต่ว่า นี่นะครับ ยังอยู่นะ แต่ว่ายัง ฝั่งเนี้ยคือการซื้อจริงนะครับผม เนี่ย อันนี้คือซื้อจริงๆนะ คือมีแค่นี้เองนะ มีไม่เยอะ แต่มาดูคนปั่นราคาดิทุกคน ใช่ไหม หายไปแล้ว คือเขาซื้อทิปนะทุกคน เขาพยายามปั่นให้มันขึ้น วงการนี้น่ากลัวมากทุกคน ถ้าใคร มีตังก็อย่ามาเล่นเลย ผมสูญเงินไปเกือบ 5,000 แล้วตอนนี้ เพิ่งเข้ามาเดือนเดียวเอง มีแต่ขาดทุนนะ มันเป็นขาลงด้วย ช่วงนี้เห็นไหม มันเข้ามาปั่นอีกแล้วนะ ซึ่งมันก็รู้ว่าราคามันไม่ถึงเห็นไหม มันก็พยายามปั่นไม่รู้เจ้ามือหรือว่า ไอ้วานตัวไหนเนี่ย มันหลอกเมาอีกแล้ว หลอกเมาผมไปดอยที่เกือบ600อ่ะ นี่มันลงเรื่อยๆแล้ว ผมนะแบบ ตอนได้กำไรไม่ขาย ตอนลงมาซ้อนอย่างเดียว ช้อนเอาช้อนเอาจนหมดตังค์แล้ว แล้วก็ลงต่ออีก โอ้ผมก็เลยแบบไม่เอาละ ไอตัวนี้คือแบบไม่มีอนาคต ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับ ชื่อมันเนี่ย เห็นไหม LYXE เนี่ยลูกโซ่ ชื่อมันลูกโซ่ แต่เขาเรียกว่าลักโซ่ เป็นความลัคกี้อะไรประมาณนี้ แต่ชื่อจริงมันลัก ลูกโซ่นั่นแหละทุกคน มันหลอกให้เราดอยนะ ไอตัวเนี้ย ถ้ามันลงคือลงสุดนะทุกคน ลงเยอะมาก ถ้ามันขึ้นคือ ขึ้นชิบหายเลย ไปดูในข่าวนะทุกคน ผมก็พยายามศึกษาอยู่ มันทำเกี่ยวกับพวก ดิจิตอลทุกๆอย่างนั่นแหละ เกี่ยวกับเงินฟงเงินเฟ้ออะไรมันอะ ไอตัวเนี้ย แต่ไม่น่ามีอนาคตนะทุกคน คือเหรียญมันน่าจะไม่จำกัดอะเหรียญมาผลิตมาเรื่อยทำให้ราคามันตกนะ ใช่ไอตัวเนี้ย มันน่าจะเป็น เหรียญที่เป็นตัวลูกนะ ไม่ใช่ตัวแม่นะ เป็นขยายออกมาอีกทีหนึ่ง เป็นเหรียญใหม่นะทุกคน เหรียญใหม่ ในคลิป ใน Bitkub นะ เห็นไหมราคามันจะนิ่ง นิ่งกว่านี้ก็คือมันลงเรื่อยๆนะทุกคน มา2 วันแล้ว ใช่ โอเคนะทุกคน ไปพบกันใหม่